สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special มาแล้วนะครับ ใน EP นี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปรู้จักกับคำคำหนึ่งที่คุณหมอชอบพูดกันเหลือเกิน นั่นก็คือคำว่า โดส โดสคืออะไร เวลาคุณหมอเขาคุยกับคุณพยาบาล เขาคุยกับคนไข้ คนไข้ฟังไม่รู้เรื่อง โดสของยา โดสนั้น โดสนี้ โดสคืออะไรไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ โดสยา โดสยาเป็นภาษาแพทย์นะครับ แปลเป็นไทยไม่รู้เรื่อง แต่แปลสรุปว่าความหมายคือการใช้ปริมาณยาต่อครั้ง โดสยาต่อครั้งนะครับ ถ้าทั้งหมดจบชุดนี้ใช้ยาเท่าไหร่ เรียกว่า total dose
อ๋อ
total แปลว่าทั้งหมดนะครับ
ครับ
ต้องพูดมีศัพท์สองศัพท์คือโดส ถ้าคำว่าโดสเฉยๆว่าใช้หนึ่งครั้ง
ครับ
หนึ่งครั้งที่ใช้ยาใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะคำนวณกันเป็นหลักการซึ่งเอาความรู้ทางด้านเภสัชกรรมศาสตร์มาบวกวิชาแพทย์กับการวินิจฉัยโรคและถึงสรุปรวมออกมาเป็นการสรุปใช้โดสแต่ละครั้งเท่าไหร่ ซึ่งในคนไข้แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน
อืม
โรคเดียวกันแต่ลักษณะอาการแตกต่างกันเป็นมากเป็นน้อยเป็นกลาง ผู้หญิงผู้ชายอายุมากกว่าอายุน้อยกว่าตัวกำหนดของคุณหมอจะต้องพิจารณาโดยใช้ประสบการณ์และวิจารณญาณในการเลือกใช้โดสที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดผลดีที่สุดนะครับ
อืม
ต่อคนไข้เองนะครับ
ส่วนใหญ่ครับคุณพ่อโดสของยาแต่ละชนิดเนี่ยก็ยกตัวอย่างเลยละกันยาแก้ปวดหัวที่เรากินกันอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยบอกกินเม็ดหนึ่งเม็ดครึ่ง2เม็ดหลายๆคนสงสัยนะครับคุณพ่อว่าจริงๆแล้วเราจะกินให้มันถูกเป๊ะๆจริงๆเนี่ยมันมีโดสยังไงกันแน่
ยาแก้ปวดก็คือตัวอย่างที่เราใช้ประจำนะครับนะก็คือ
ครับ
พาราเซตามอลพาราเซตามอลที่เรากินอยู่ประจำที่เรียกว่าสั้นๆว่าพารานี่แหละนะ
ครับ
ปกติเราใช้ประมาณ 10-12 มิลลิกรัมต่อกิโลกิโลคือน้ำหนักตัวเรานะ
ครับ
ตัวเราหนักเท่าไหร่แต่ละคนน้ำหนักตัวไม่เท่ากันผู้หญิงผู้ชายกันหนักไม่เท่ากันสมมติคนคนหนึ่งน้ำหนัก50กิโลคุณสุภาพสตรีนะตัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่หรอก50กิโลเพื่อคำนวณง่ายๆ
ครับ
ถ้าเราใช้คนที่นี้เป็นโรคอาการปวดหัวแบบเบาๆเครียดจากงานทำงานบ้างอะไรพวกนี้นะครับปวดที่เรียกว่าปวดเบาๆแล้วก็นอนจะนอนละกลัวว่าจะนอนไม่ค่อยหลับก็เลยกินยาแก้ปวดหัวสักหน่อยตัวขนาดนี้ใช้10มิลลิกรัมต่อกิโล
อืม10 มิลลิกรัมที่คุณพ่อตัวยกตัวอย่างมาเนี้ยคุณผู้หญิงท่านหนึ่งปวดหัวเบาๆน้ำหนัก50 กิโลกรัมคุณหมอบอกว่าโดสเนี่ยใช้10
ครับ
มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก1กิโลก็จับ50น้ำหนักคุณผู้หญิงคูณโดสเข้าไปเปรี้ยงกลายเป็น500มิลลิกรัมถูกต้องไหมครับขอบคุณถูกเปล่า
ถูกต้องถูกต้องครับเพราะฉะนั้น500มิลลิกรัมเนี่ยยาที่ขายในท้องตลาดเมืองไทย พาราเซตามอลเม็ดละ500มิลลิกรัมอยู่แล้ว
ครับ
เขาทำมาขายเม็ดละ500สมัยก่อนนู้นมา10 กว่าปีที่แล้วมี325มิลลิกรัมด้วย
อืม
แต่ตอนนี้ผู้ผลิตเขาไม่อยากขายไม่อยากทำแบบขนาดนี้ละเพราะทำมาแล้วคนไม่ค่อยซื้อใช้กัน
ครับ
ก็มันเล็กกว่าธรรมดาก็เลยใช้500พอดีเลย ปีคนนี้น้ำหนัก50กิโลปวดหัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยกินยาขนาด10มิลลิกรัมต่อ1กิโลของตัวเอง แต่ตัวเองหนัก50กิโลเอา50คูณ10เท่ากับ500กิน1เม็ดกำลังพอดีเลยนะครับ
อ๋อโอเคเอาใหม่ครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งยกตัวอย่างคุณผู้ชายตัวเท่ากอล์ฟนี่เลยสมมุติกอล์ฟน้ำหนัก100กิโล ปวดหัวเพราะไปโดนกิจกรรมนอกบ้านมีแสงแดดเยอะนะฮะรถติดเครียดลุมเล้าปวดหัวอยากจะนอนหลับสบายซะหน่อยกลับบ้านมากินพาราสักกี่เม็ดดีถึงจะสาแก่ใจคนอันน้ำหนัก100กิโลครับ
คนนี้ก็ต้องการกินขนาดโดส10มิลลิกรัมต่อกิโลเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าปวดหัวนั้นรู้สาเหตุชัดเจน
ครับ
ไม่ได้ปวดขนาดจะเป็นจะตายนะครับปวด พอกลางๆนะแล้วเหตุการณ์คือเครียดมากมาทำงานหนักนะให้10มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับ10คูณน้ำหนักตัวเขาคือ100กิโลอ้วนนะ100นี่อ้วนเยอะนะ ก็ต้องเท่ากับ100คูณ10นะครับก็เป็น 1,000 มิลลิกรัม
อืม
ยาที่ขายทอดตลาดเม็ดละ500 2เม็ดก็1,000คนไข้คนนี้น้ำหนัก100กิโลกิน2เม็ดพอดีละ
อ๋อที่กอล์ฟยกตัวอย่างมานี่ไม่ได้ยกเล่นๆครับคุณผู้ฟังครับเหตุผลที่ต้องยกคุณผู้หญิงน้ำหนัก50ปวดหัวกลางๆเบาๆคุณผู้ชายน้ำหนัก100ปวดหัวกลางๆเบาๆเหมือนกัน ความต่างของสองคนนี้เนี่ยคือเรามีการคำนวณโดสยาอย่างถูกต้องตามน้ำหนักตามการกินอย่างถูกต้อง หลายครั้งหลายคนครับคุณพ่อในสังคมนี้เวลาปวดหัวก็พารา2เม็ดพารา2เม็ดแต่น้ำหนักตัวจริงๆของเราน่ะมันก็แค่ประมาณสัก60-70กันเท่านั้น นั่นแสดงว่าคนในสังคมนี้มีการกินยาโอเวอร์โดส แล้วมันมีผลอะไรยังไงไหมครับแล้วจริงๆแล้วเราควรจะรับประทานยาให้ตรงกับโดสมันเป๊ะๆหรือเปล่า
ควรครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่โอเวอร์โดสไป ตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งหนักสัก70กิโลอย่างตัวอย่างพวกพ่อกอล์ฟเนี่ย70กิโลประมาณนี้ ถ้ากิน10มิลลิกรัมต่อกิโล70คูณ10ก็เท่ากับ700ความจริงแล้วกิน3ได้4เม็ดครึ่ง ไม่ใช่2เม็ดนะครับเม็ดครึ่งก็ได้700มิลลิกรัมประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ750ก็ประมาณใกล้ๆกันเนี่ยประมาณนี้
ครับ
จะไม่มีส่วนเกินมากแต่ถ้าเรากิน2เม็ดจะมีเกินไป250มิลลิกรัม
ตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญเกินแล้วไปไหนครับคุณพ่อ
ทางเนี้ย นะ ร่างกายบอกไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเกินไม่เอาสั่งที่ตับตับบอกว่าสกัดออกทิ้งซะ ตับบอกใช่แล้วครับหน้าที่ผมอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ
ก็ต้องไปการทำการสกัดส่วนเกินออกทิ้ง
้
ผลเสียคือการตกค้างที่ตับและตับต้องทำงานหนักทั้งคืนไม่หลับได้นอนเพื่อสกัดยาส่วนเกินที่ร่างกายไม่ได้ใช้เนี่ยออกทิ้งจากร่างกายให้ได้
ครับ
ก็จะเป็นปัญหามากมายถ้ากินบ่อยๆซ้ำๆหลายๆครั้งหลายๆครั้งเกินทุกครั้งตับก็จะมีปัญหาอักเสบขึ้นได้อันนี้เป็นผลเสียต่อร่างกายนะครับ
อืม
พาราเซตามอลเนี่ยถ้าเกิดเกินเยอะๆมีผลเสียต่อตับแน่นอน
เรายกตัวอย่างพาราเซตามอลเพราะว่าเป็นยาที่หยิบจับง่ายหาซื้อได้ง่ายไม่มีการควบคุมใดๆนะครับก็เลยนำมาฝากกันว่าจริงๆแล้วการรับประทานพาราเซตามอลหรือว่ายาอย่างอื่นๆก็แล้วแต่ต้องกินตามโดสตามที่คุณหมอเขาแนะนำเนื่องจากเจ้าพาราเซตามอลเนี่ยมันเป็นยาสามัญประจำบ้านสามารถซื้อหากินเองได้เราก็เลยนำความรู้เนี้ยมาเสิร์ฟให้คุณผู้ฟังนะครับแถมสักนิดนึงแล้วกันครับคุณพ่อพูดเรื่องโดสอย่างเดียวเดี๋ยวไม่แล้วใจคุณผู้ฟังนะครับ
ครับ
ยากินยาฉีดต่างกันยังไงครับแล้วทำไมคุณหมอบางครั้งคุณหมอให้กินยาบางครั้งคุณหมอจับฉีดยาเลยอย่างเงี้ยต่างกันตรงไหนครับคุณพ่อ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับขอเติมสักครู่นิดหนึ่งเรื่องโดส
ครับผม
ถ้ากรณีของอาการปวดหัวแบบที่รู้สาเหตุปวดหัวไม่ได้เป็นหนักหนาเราใช้โดสขนาด10มิลลิกรัมต่อกิโลจริงๆด้วย
ครับ
แต่ถ้าอาการเจ็บปวดถ้ามันเยอะเช่นโหโดนกระแทก
อื
ที่กล้ามเนื้อมาชัดเจนเขียวบวมช้ำเลยนะครับเจ็บปวดมากอันนี้ต้องเพิ่มโดสเป็น12มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับ
ม อ๋อ โอเค
สรุปก็คือมีโดสกินแค่10กับ12นั่นแหละ
ครับ
ถ้าเป็นเยอะก็ใช้12ก็12คูณน้ำหนักตัวเข้าไปก็จะได้ประมาณที่ต้องการใช้จริงๆนะในขณะนั้นแต่ก็ไม่เกินนี้แหละนะครับ
นะครับนี่เป็นวิธีการใช้ยาสามัญประจำบ้านอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องไปหนักหน่วงเกี่ยวกับทางด้านตับก็ต้องไปจัดการส่วนเกินมากจนเกินไป
ถูกต้องแล้วครับยากินกับยาฉีดมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าต้องการให้ออกฤทธิ์ เร็วช้าแค่ไหน ข้อ2คือ เภสัชกรรม เขาผลิตออกมาเป็นรูปแบบไหนกันแน่ นะครับที่มีอยู่ในท้องตลาดตัวอย่างเช่นเภสัชกรผลิตยาออกมาตัวเนี้ยในรูปแบบการกิน การใช้กันตัวใช้แบบไว้กินแต่ใช้ให้ถูกต้องในโดสของมันเองที่เหมาะสม แต่ก็มีบางกรณีที่ต้องการให้ออกฤทธิ์เร็วๆใช้ในกรณีคนไข้ที่กินอาหารไม่ได้อ้วก อาเจียนตลอดเวลาก็ต้องเลือกใช้ชนิดที่เป็นยาฉีดแทนเพื่อให้ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย เป็นเงื่อนไขในการที่แพทย์ผู้สั่งยาเนี่ยต้องพิจารณาให้เหมาะสมคนไข้ที่กล่าวนำไปแล้วตอนต้นๆนะครับ คนไข้แต่ละคนมีลักษณะไม่เหมือนกันบางคนอาเจียน กินยากินเข้าไปก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร ต้องเปลี่ยนเป็นยาฉีดแทนนี่เป็นตัวอย่างนะครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ได้ข้อมูลความรู้กันไปการรับประทานยานะครับจะต้องมีคำว่าโดส โดสคือปริมาณยาต่อน้ำหนักตัวนั่นเองซึ่งคุณหมอจะคำนวณให้เราไม่ต้องคำนวณเองกินตามคุณหมอบอกแต่เรื่องราวที่เรานำมาพูดกันวันนี้มันเกี่ยวข้องกับยาที่เราสามารถซื้อกินเองได้จึงอยากจะให้ทุกท่านนะครับกินยารับประทานยาอย่างถูกต้องไม่กินเกินที่เขาเรียกว่าโอเวอร์โดสเพราะว่ามันจะไปลำบากตับในการจัดการมันออกไปนะครับ สำหรับสรุปรวมความรู้วันนี้เอาตัวอย่างก็คือพาราเซตามอลที่เรากินกันเป็นยาแก้ปวดถ้าเกิดปวดกลางๆเบาๆเนี่ยเรากิน10มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวใช่ไหมครับคุณพ่อน้ำหนักตัวเท่าไหร่คูณ10แล้วก็กินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปวดมากจากการกระทบกระทั่งกระแทกกระทั้นต่างๆมีการปวดบวมชัดเจนแบบนั้นใช้โดส12มิลลิกรัมคูณด้วยน้ำหนักตัวนะครับถ้าเกิดว่า1เม็ดมัน500มิลลิกรัมเราอยากจะตัดทอนมันก็หักได้บิได้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับ นะครับเม็ดครึ่งอย่างเป็นพ่อเองเนี่ยน้ำหนัก70กิโลขนาดนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเจ็บปวดเยอะก็กินแค่เม็ดครึ่ง ไม่เคยกิน2เม็ดเลยนะตั้งแต่เป็นหมอมาเนี่ยหลายสิบปีนะครับ พาราเซตามอลไม่กิน2เม็ดจะกินเม็ดครึ่งเสมอนะครับไม่เกินนี้
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือความรู้ของอุ่นใจใกล้คุณหมอ Special ในวันนี้นะครับติดตามกันว่าครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ